เรียบร้อยครับแมนซิตี้ร่วงจนได้นะครับตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับสำหรับแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับโอ้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้จ่อยเลยนำเร็วโดนอัลฮิลาลต่อเวลาเฉือนชนะสุดมันครับเมื่อกี้เลยนะ4-3 แมนซิตี้ครับพลิกล็อกเลยครับแม้นำเร็วจากแบรโดซิวาในครึ่งแรกแต่มาโดนชนะอัลฮิลาลครับยิง2ตุงในครึ่งหลังแซงนำจากมาโกสเลโอนาร์โดแล้วก็มัลคอมนะเกมต้องต่อเวลาพิเศษครับเมื่อเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงตีเสมอแล้วคาลิดูโคลิลี่โคขึ้นนำหลังต่อเวลาไม่นาน แต่ฟิลโฟเดนครับก็มายิงตีเสมออีกนะครับสุดท้ายครับกลายเป็นชนะของเลโอนาร์โดเหมาประตูที่2ของตัวเองเป็นประตูชัยให้กับทีมดังจากซาอุอย่างอัลฮิลาล เฉือนชนะแมนซิตี้ 4-3 ทะลุเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปเจอฟลูมิเนเซ่จอดป้ายแล้วสำหรับแมนซิตี้ บอกเลยครับว่าแมนซิตี้เนี่ยอดใช้งานคิลาริโอเอเชเวอรี่ครับเนื่องจากบาดเจ็บข้อเท้าระหว่างซ้อมก่อนเกมกับยูเวนตุสริโกโลวิสต้องนั่งดูเพื่อนเช่นเดียวกันนะกับเอเชเวอรี่นั่นแหละในขณะที่เขายังติดโทษแบนไปเกมสุดท้ายจากทั้งหมด3นัดส่วนมาเตโอโควาซิชครับกลับไปบ้านเพื่อพักฟื้นจากการผ่าตัดเอ็นร้อยหวายอัลฮิลาลต้องเสียซาเลมอัสดอซารีกองกลางกัปตันทีมที่บาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าจากเกมกับปาชูก้าและดาวเตะวัย33ปีจะต้องพักราวๆ6สัปดาห์ แมนซิตี้ครับเปิดเกมมาครองเกมได้ฝ่ายเดียวในช่วงต้นเกมนะและได้โอกาสจบสกอร์ครั้งแรกของเกมจากจังหวะเตะมุมที่บอลยังไม่ตายโดกูตามไปเก็บแล้วเลี้ยงจี้ก่อนเปิดมาให้ดิอาสเนี่ยโหม่งโหนๆเข้าซองของโบโน่นะครับ เกมนี้ยาซิโบโน่ก็ถือว่าโหดมากนะครับแมนซิตี้เนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำจนได้ครับจากการขึ้นเกมทางซ้ายเอทูรี่ทำชิ่งกับไรสเดอร์ก่อนเข้าไปเปิดยัดโดนสกัดก็จริงครับแต่ดันไปเข้าทางแบรโดซิวายิงจ่อๆเข้าไปง่ายๆ เลยนักเตะ อัลฮิลาลพยายามประท้วงเอาแฮนด์บอลแต่ผู้ตัดสินเนี่ยยืนยันให้เป็นประตูนะครับได้เร็วมาก อัลฮิลาลกระตือรือร้นขึ้นครับแต่ก็ยังหาจังหวะจบสกอร์ไม่ได้กลับกันฝั่งแมนซิตี้ได้ลุ้นอีกครับจากการโยกเข้าในของซามิโย เลือกที่จะปั่นกะยัดเสาไกลแต่หลุดเป้าเยอะเลย ใกล้เคียงที่จะได้ประตูที่2เลยสำหรับแมนซิตี้ครับจากการแทงทะลุของฮาแลนด์ไปให้ซาวินโยแตะหลบโบโน่ในจังหวะแรกแล้วยิงได้นะครับแต่สุดท้ายโบโน่ตามไปเซฟไว้ทัน เกือบได้ครับโอ้โหจังหวะที่ซาวินโยเนี่ยแทงสั้นๆให้กับกูโดกันสอดมายิงกะสวนตัวโบโน่แต่ก็ยังติดเซฟจนได้ เหนียวสุดๆสำหรับโบโน่ในเกมนี้ครับช่วยอัลฮิลาลไม่เสียประตูเพิ่มจากลูกเตะมุมแบรโดเปิดให้กวาดิโอโมง หลัง cooling break ไม่นานครับแมนซิตี้ก็ได้ลุ้นต่อครับปีกทั้งสองฝั่งประสานงานกันซาปินโยเปิดให้โดโกยิงแต่ไม่แรงเท่าไหร่โบโน่รับสบายๆ จังหวะการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมของอัลฮิลาลครับโอ้โหคาโน่แลบมาเปิดให้กับเลโอนาร์โดบอลมัน ย้อนไปหน่อยครับเลยโหม่งไม่ดีเหินข้ามคานออกไป แมนซิตี้ตอบโต้เร็วครับเกือบเป็นประตูบราโดซิวารับบอลจากซาวิโยแล้วพลิกยิงด้วยซ้ายเต็มแรงนะยังติดเซฟโบโน่คนเดิม มาครึ่งหลังกันต่อครับเริ่มได้ไม่นานครับโอ้โหนาทีเดียวด้วยซ้ำมาอัลฮิลาลก็มาได้ประตูที่เสมอจากมัลคอมครับลุยมาแล้วแตะให้กาเซโลได้เปิดโดนสกัดเข้าทางมัลคอมอีกทียิงติดบล็อกเข้าทางปืนของเลโอนาร์โดยิงคนเดียวโล่งๆครับโหม่งเข้าไปเลย ยืนคนเดียวโล่งๆโหม่งเข้าไป เริ่มมองเห็นช่องโหว่แล้วสำหรับแมนซี่ครับเพราะครึ่งหลังครับเอ็นนูรี่โดนเจาะฝั่งเดียวครับมัลคอมเลยเลี้ยงจี้เข้ามาก่อนแล้วแตะให้กาเซโลสอดมายิงแต่หลุดไปไกลเหมือนกัน แป๊บเดียวครับจากจังหวะเตะมุมดีของแมนซิตี้ครับกลับโดนตัดได้กาเซโลดีดเร็วให้กับมัลคอมใช้สปีดดวลกับเอ็นนูรี่ก่อนหลุดไปยิงผ่านเอเดอร์สันเข้าไปแบบไม่เหลือตอนนี้อัลฮิลาลแซงแล้วนะครับ กลายเป็น 2-1 นะครับแมนซิตี้นะครับผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับจากลูกเตะมุมแบรโดเปิดเข้ามาบอลโดนาเก้เข้าทางเออร์ลิงฮาแลนด์จิ้มจ่อๆเข้าไปตอนนี้สกอร์กลับมาเป็น 2-2 เท่ากัน จากที่อัลฮิลาลเนี่ยเกือบได้จุดโทษมาคอมโดนเสียบล้มลงไปแล้วผู้ตัดสินเป่าให้นะแต่ไลแมนยกธงล้ำหน้าจากนั้นไม่นานแมนซิตี้ก็ได้ลุ้นเมื่อโดกูครับเลี้ยงตัดเข้าในแล้วยิงฉลับเข้ามือโบโน่แล้วอีกไม่กี่อึดใจอ่ะโดกูก็ซัดฉลับตรงตัวโบโน่อีก โอกาสของแมนซิตี้ครับเริ่มกลับมาเยอะอีกครั้งครับแบรโดครอสให้กับโดกูสะบัดหัวโมงหลุดกรอบไปเยอะเลยจังหวะเตะมุมของแมนซิตี้เป็นเอ็นโนรี่ที่เปิดไปตกแผ่นหลังของเออร์ลิงฮาแลนด์ยังเข้าทางโดกูโมงจากระยะเผาขนแต่ก็มีกอเซโลเนี่ยมาเบียดทำลายจังหวะทำให้โมงไม่ถนัดบอลเลยข้ามคานซะงั้นนะครับ น่าเสียดายครับอัลฮิลาล มีจังหวะหนึ่งนะบอลฟรีคิกที่เนเวสเปิดเข้าหัวคาโน่ละ ที่พุ่งโมงก่อนใครเพื่อนแต่โดนไม่เต็มเท่าไหร่บอลเฉียวหลุดออกไปนะครับ โอกาสทองของแมนซิตี้ที่จะแซงขึ้นนำอาคันชีโมงย้อน สอยๆมาจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วแต่โบโน่เนี่ยเซฟได้บอลเข้าทางเออร์ลิงฮาแลนด์ซ้ำผ่านมือโบโน่แล้วแต่ยังโดนลาจามี่สกัดบอลจากเส้นแบบบุดบิดเลย บุกหนักสุดๆครับสำหรับแมนซิตี้แล้วจังหวะนี้โดกูครับจ่ายให้ ดีอาร์สครับยิงจากนอกเขตนะบอลเข้าข้อดีเหลือเกินแต่มันเข้ากลางประตูทำให้โบโน่ปัดออกหลังไป ช่วงท้ายเกมอัลฮิลาลได้ตอบโต้ไคโอครับรับบอลจากเนเวสก่อนตัดเข้าในแล้วปั่นด้วยซ้ายตามสูตรบอลหลุดกรอบไปเยอะนะเพื่อนติดรถเปล่าเลยครั้งนี้ อัลฮิลาลมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งครับจากลูก เตะมุมของรูเบนเนเวสครับเปิดเข้าหัวคูลิบารี่สะบัดเปลี่ยนทางไปเข้าเอเดอร์สันได้แค่มอง แมนซิตี้ไม่ยอมง่ายๆมาตีเสมอครับจากบอลจากไรนชกีที่ลงมาหยอดอย่างสวยเข้าเขตโทษไปให้โฟเดนยิงหนีโบโน่เข้าไปอย่างสวยงาม เกมมันระดับ 5 ดาวเลยครับสำหรับคู่นี้ครับอัลฮิลาลครับผมมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งโลดี้เนี่ยเปิดจากกลับซ้ายให้กับมิลินโควิชซาวิดโหม่งติดเซฟเอเดอร์สันเข้าทางเลโอนาร์โดซ้ำจ่อๆไม่เหลือนะครับจะเจ็บแหล่ไม่เจ็บแหล่เลโอนาร์โดอัลฮิลาลครับเกือบได้ประตูที่ 5 จากจังหวะโต้กลับครับโลดี้เปิดไปเสาไกลให้กับเนเวสสอดยิงติดบล็อกอาเก้แบบวุดวิด จบเกมอัลฮิลาลเฉือนชนะแมนซิตี้ครับ4-3 มาเข้าไปชนฟลูมิเนเซ่ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แมนซิตี้เกือบดราม่าครับ เกือบดราม่าตีเสมอช่วงทดเจ็บโดกูซัดฉลับออกหลังครับได้ลูกเตะมุมสุดท้ายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ถือว่าเกมนี้ ไม่ใช่วันของแมนซิตี้ครับถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะโอ้โหแมนซิตี้ร่วงจนได้นะในเกมนี้ครับร่วงเรียบร้อยหมดสิทธิ์คำสร้อยนะทุกท่านทุกคนคิดเห็นยังไงกับแมนซิตี้คอมเมนต์เข้ามาได้เลย